ครับผมคลิปนี้ก็จะมาเตือนนะ สำหรับคนที่มีบ้านนะครับผมที่ built-in มาอยู่แล้วนะครับผมดูสภาพ นี่ฮะไม่ได้เปิดดูเลยนะครับ ตรงนี้ก่อนหน้านี้จะเป็นหนังสือการ์ตูนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปให้ดูอีกช่องหนึ่งนะ จะเป็นหนังสือการ์ตูนอยู่ด้านในแล้วปลวกขึ้นหมดเลยนะนี่ฮะ อันนั้นหนังสือการ์ตูนนะผมรีบขนออกไปทิ้งไปแล้วนะ ดูดิ นี่ยังตายอยู่นะนี่อุทาหรณ์นะดูดีๆนะสำหรับบ้านคนที่เป็นบ้านไม้ built-in เป็นไม้นะฮะดูเดี๋ยวผมพาไปดูตรงช่องหนังสือช่องหนึ่งเต็มมาอย่างนี้เลยครับ แต่ว่าตอนนั้นปลวกไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่า นี่เลยครับ เนี่ยจะช่องเต็มอย่างนี้เลย แต่ดูดูเหมือนจะมีปลวกวิ่งผ่านอยู่นะ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราต้องรีบกำจัดนะฮะเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็จะไปซื้อ อายาฆ่าปลวกเนาะ ยากำจัดปลวกเนาะแล้วก็ มาฉีดเนาะแล้วก็ทำความสะอาดอีกทีนะครับ